ก็ขอสวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้ผมมาพ่นยาเนาะ ผมได้ยามาแล้ว ผมได้มารับจ้างพ่นยามาแล้วครับ วันนี้ว่าจะ เนี่ยคือว่า มันเริ่มบานนะครับนี่ได้อยู่ประมาณสี่สิบห้าวันเนาะสี่สิบห้าวัน ซึ่งผมได้ พ่น สารไป วันที่เก้า พฤษภาเก้าพฤษภา แล้ว มันเริ่มบานแล้วครับ เริ่มบานแล้ววันนี้ผมก็มาพ่น พ่นยาอยู่เนาะมาพ่นยาฆ่าแมลงอยู่ โอ้เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มบานแล้วครับผมต้องซื้อหาซื้อผสมเทียมมาหรือเปล่า หรือว่าจะปล่อยตามนั้นอู้หักไปแล้วเหรอ <laughs> กุดดุดไปสุริว โดนแมงบงยอก โดนหนอนกัดไปแล้ว อู้อันนี้ก็โดนหนอนกัดเหมือนกันครับโอ้หลายวันเลยอะที่ว่าผม ต้องหาซื้ออะ โดนกัดไปเลยอะ <laughs> วันนี้ผมก็ก็มา มาพ่นยาครับเนี่ยผมว่า นี่คือผมสั่งซื้อทาง Lazada เนาะ สั่งซื้อ Lazada นี่ตกอยู่ประมาณ นะครับ อันนี้จะเป็นอะไรนะสตาร์แม็กอะสตาร์แม็ก นี่เป็นแคลเซียมโบรอนเนาะแคลเซียมโบรอนเนี่ยตกอยู่ขวดละ ขวดละร้อยหกสิบกว่าบาทอะ คือมัน คือมันถูกมากอะคือมันถูกมากเนาะ มีที่กดแป๊บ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 นี่ตัวนะ <laughs> แล้วก็ นะ นี่ก็ตกอยู่ประมาณ คือส่วนมากแล้ว คือมันจะร้อย ร้อยสามสิบกว่าบาทอะขวดหนึ่งอะแต่นี่นี่ร้อยยี่สิบกว่าบาทเนาะนี่ร้อยยี่สิบกว่าบาท เหมือนที่ว่าทางท้องตลาดเลยครับคือว่ามันถูกมากเนาะแล้วรวมกับค่าขนส่งอะ รวมกับค่าขนส่งแล้วตกอยู่ขวดละประมาณร้อยหกสิบกว่าบาทเนาะ ร้อยหกสิบกว่าบาทซึ่ง ถ้าแถวร้านค้าทั่วไปก็ ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบแปดสิบอะเกือบสามร้อยคือสามร้อยก็มีอะ คือมันสามร้อยก็มีแบบอันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อราเนาะ ฆ่าเชื้อราเพราะว่าก่อน ก่อน ดอกบานครับก่อนก่อนหรือว่าต้องใส่ตลอดเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะ ช่วงนี้มันหน้าฝน แล้วผมใช้ใช้ <laughs> ใช้ เชื้อราเชื้อรานี่ก็เป็นแคลเซียมโบรอนเนาะเลี้ยงไปก่อน แล้วก็นี่ก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ของ ยาฆ่าแมลงเนาะ แบบดูดซึม เพราะว่า ผมสังเกตแล้วคือมี หนอนมา มาอยู่ตรงปลาย ช่อ มันคือ มาอยู่ตรงปลายช่อดู แล้วมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็น มันจะเกาะที่ว่าปลายนะ ปลายช่อนะครับมันจะทำรังอยู่ตรงเนี้ย มันทำรังอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่ปลายช่อ แล้วทำรังอีกไม่พอครับเนี่ยงอดปดมด จุดปดตก จุดยอดของผมอู้น่ะน่ะน่ะอันนี้มันทำ รังเกี่ยวกับ เกี่ยวกับใบเลยอะนะ มันติดใบนะมันทำรังของมันอะ อู้แล้วก็ตัวเล็กอยู่นะ ตัวเล็กอยู่ครับ คือว่ายาผมหมดก่อนเนาะพรุ่งนี้จะเออ แมลงวันนี้ผมมาเช้านะ ตอนเย็นๆผมว่าจะมาพ่นอีก เพราะว่าพ่นไม่เสร็จนะ พ่นไม่เสร็จครับ ดูงดปัตุกอะ รับจ้างเจ้านะก็ไม่ได้รับจ้างอะ ดู โอ้โหเสียหายไปส่วนหนึ่งครับ ลำไยก็ จะเริ่มบานแล้วครับ จะเริ่มบานแล้วตรงแต่ตรงผมว่าตรงปลายนะ เริ่มบานแล้วครับเพราะว่ามีผึ้งหรือว่ามัน มีแมลงเข้าผมว่าจะพ่นยาฆ่าแมลง หนักหนักเนาะหนักก็คือแบบใส่สองร้อยซีซีเนาะใส่สองร้อยซีซีต่อน้ำถังสองร้อยลิตรเพื่อที่ว่าจะจะปิดเออจะแบบ แบบรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายที่ว่าดอกจะบานเนาะเพราะว่าผึ้งเข้าแล้วถ้าผึ้งเข้าก็ผมว่าจะลด ลดยาฆ่าแมลงลงแต่รอบรอบนี้ก็จัดหนักเหมือนกันครับ สองร้อยซีซี จัดหนักเหมือนกันเอาละครับผมผมว่าผมว่าจะมาบอกทุกคนทุกท่านครับผมว่า ผมลองลองซื้อ ซื้อใน ลาซาด้า เนาะคือมันถูกมากเลย คือมันถูกมากเลยครับผม แล้วผมก็ว่าจะซื้อต่อนะ เพราะว่าขวดนี้ผมซื้อมามาสามขวดเนาะ นี่ก็ซื้อสามนี่ก็ สาม ผมว่าถูกมากคือรวมๆแล้วอะ ตกขวดละประมาณร้อยหกสิบกว่าบาท ส่งถึงหน้าบ้านถึงตีนคันไดแล้วครับ <laughs> เน็ตก่อนเนาะไม่ต้องคือว่าก็ แต่ บางทีก็ไม่รู้ว่าปลอมหรือว่าจริง เนาะ คือไม่รู้หรือเปล่าเออคือไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีแค่ไหนก็ แล้วผมจะพ่นแล้วก็จะเอามาแชร์ทุกคนทุกท่านดูครับผมว่ามันจะจริงหรือว่ามันแท้เนาะ เอาละครับผม ขวดละตกอยู่ประมาณละร้อยหกสิบกว่าบาทส่งถึงหน้าบ้าน จูตีนคันไดไปเลยนะ สุดยอดครับ เอาละครับผม ผมว่าจะหาสตางค์เออหาเงินซื้อ ซื้ออยู่ห้องเนาะ ซื้อหยุกยามาพ่นเพราะว่าปีนี้คือมันช่อมาเต็มสวนอะ หกสิบแปดต้นหกสิบแปดต้นนี่คือมาเต็มสวนหมดเออหมดเลยครับ คือออกทุกกิ่งทุกง่า คือเพราะว่าปีแล้วผมพักไปเนาะ ปีแล้วผมพักไปอะ มันเริ่มบานแล้วครับ เอออันนี้แต่ที่ว่าตรงปลายๆอะ มันจะเริ่มบานเนาะ เอาละครับผม อันนี้ผมได้ สี่สิบห้า วันก็จะประมาณ แค่นี้ครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมขอไปก่อนครับผม สวัสดีครับ